สวัสดีครับ ผมน้องเสกจาก Channel วันนี้จะมาสรุปขั้นตอนแล้วก็คำถามที่พบบ่อยนะฮะในการแปลงไฟล์เสียงให้เป็นข้อความที่ผมเคยทำวิดีโอมาเมื่อเมื่อนานมาแล้วนะฮะซึ่งมีปัญหาค่อนข้างเยอะที่คนที่ทุกคนถามเข้ามานะครับ แล้วก็ไฟล์นั้นก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมาเพิ่มนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับทำการ download ตัวโปรแกรมนะฮะจำลองสายเชื่อมต่อนะฮะ IN-OUT นะครับ จากเว็บไซต์นะฮะดูได้ที่ที่หน้าเว็บนะฮะเดี๋ยวผมจะจะให้ลิงก์ไปให้นะครับ อันสองคือทำการระเบิดไฟล์ออกมานะครับ ไปที่หน้า download ที่ที่คุณโหลดไฟล์นั้นลงมา แล้วก็คลิกขวาที่ไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็ระเบิดออกมา บางบางคนอาจจะใช้ผมแนะนำให้ใช้ เซเว่น zip ก็ได้เพราะมันฟรีนะฮะ คลิกขวาแล้วก็แตกมาเป็นโฟลเดอร์มาเลยนะฮะ จะได้ดูง่ายนะฮะเข้าที่โฟลเดอร์ที่แตกไฟล์นั้นมาแล้วนะฮะ หาไฟล์นะฮะ ชื่อว่า V B Cable Setup เอ็กซ์ หกสิบสี่ หรือบางคนจะเป็น Windows สามสิบสอง บิตเนี่ย ก็เป็น V B Cable Setup ธรรมดานะครับ หาเจอคลิกขวานะครับ แล้วก็ Run as admin นะฮะ จากนั้นก็ทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับให้ขึ้นลักษณะนี้ แต่ว่าถ้าเกิดคนยังไม่ติดตั้งเนี่ย มันจะไม่ขึ้นมา remove นะ อันนี้คนติดตั้งแล้วที่ขึ้น remove ก็คือมันไม่ยากหรอก กด setup นิ่งๆไปเลยนะฮะ ไม่ยาก อ่า ต่อไปก็ทำการทำการเปลี่ยนนะฮะ เป็น channel ตรงเนี้ย ทั้ง Playback แล้วก็ record ให้เป็น cable input เห็นไหมฮะ Playback นะครับ มาที่ cable แล้วก็ตรง set default เหมือนกันมา record แล้วก็มา cable แล้วก็ให้มันเป็นเป็น loop กันอ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าอ่า อันนี้ค่ามันเดิมแต่ว่าจริงๆผมต้องการแก้ไขปัญหานะฮะคือคือให้ต้องการให้เสียงเสียงเนี่ยออกลำโพงด้วย ส่วนมากที่ปัญหาที่เจอคือ พอเราพอเราทำ loop อย่างเงี้ยปุ๊บเสียงมันจะไม่ออกมาให้เราได้ยิน วิธีนี้คือวิธีแก้นะฮะคือคลิกขวาตรงตรง Reccording นะฮะคลิกขวาตรง Cable Output นะครับ Property แล้วก็เลือกตัวนี้ฮะเป็น Listen to this device แล้วก็เลือกเลือก Playback นะฮะเป็นลำโพงของคุณเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็ลองเลือกแล้วกัน กดโอเคเสร็จเลยนะฮะมันก็จะออกเสียงด้วยแล้วก็จะมีเสียงวนในในระบบ Windows ด้วยนะฮะต่อไปก็เข้า Google Docs นะฮะหรือเอกสารนั่นแหละนะครับ มาที่เครื่องมือแล้วก็มาพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นไอคอนตรงนี้มานะฮะกดคลิกปูตรงนี้นะฮะแล้วก็เตรียมไฟล์อย่างผมผมใช้เป็นธรรมะเนาะนะฮะแล้วก็พอพอเปิดเปิดเสียงปุ๊บแล้วกดปุ่มตัวตัวไมค์ไมค์ตรง Google Docs อ่ะมันก็จะทำการแปลงเสียงนั้นๆนะครับให้เป็นข้อความ หรือใครที่มีไฟล์เสียงอยู่แล้ว ก็คือคุณก็เข้าไป Winamp หรือโปรแกรม Playback กวาม Player อะไรก็แล้วแต่เนาะมีไฟล์แล้วคุณก็นำคลิกให้เปิดคล้ายๆกับการบลูทูธแหละแล้วก็กดตรงไมค์เหมือนกันนะครับก็จะได้แปลงเสียงมาแบบนี้คุณซึ่งคุณจะได้ยินเสียงด้วย เพราะว่าจากเทคนิคที่ผมทำมาเมื่อกี้เนาะเสร็จแล้วครับเพียงเจ็ดขั้นตอนนะฮะแล้วก็จะได้วิธีการแก้ปัญหาที่ที่ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ก็ยังไงผมรบกวนกดไลค์กดแชร์นะฮะติดตาม channel นี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผมเนาะแล้วก็เป็นการส่งต่อความรู้นี้เผยแพร่ต่อไปเรื่อยนะครับขอบคุณมากครับ